สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านอ้นเพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้ก็ <coughs> เริ่มแล้วครับสำหรับชุดเปิดตาดอกมะยงชิดนะครับ ก็จะมีในเรื่องของซีวิววันนี้ก็แพ็คส่งหลายเจ้าเลยนะครับ <coughs> หลายเจ้าเลยแหมเสียง เนี่ยก็จะเปิดจากซีวิวไปก่อนเลยซีวิวแคนเคลียร์ยูนิแพนแดงนะครับ ก่อนเปิดไฟนะครับรวมถึงตัวยูไมเนอร์แล้วก็ตัวแคลเซียมโบรอนทางใบนะครับ วันนี้ก็เขียนบิลเรียบร้อยนะครับ การนะครับก็ <coughs> แปะเลยก็ได้
ต้องเขียนไหม ซี โอ ดี อ่ะ
เขียนดิ ต้องเขียน ไม่งั้นเขาไม่รู้
เขียนว่า ซี โอ ดี
ใช่ ยอดจะเก็บเงินปลายทางก็ได้ ยอดจะเก็บปลายทางก็ได้
ตามเลย
การอะไรอ่ะ
ซี โอ ดี เนี่ย
ก็นี่เออ ก็เขียนไปนั่นอ่ะ หรือจะปากกาดำเขียนไว้ก็ได้ ได้หมดอ่ะ ก็สามารถใส่ชุดใบไปด้วยได้นะครับ เพราะตามฟอร์มก็คือว่าถ้าใบดีอะไรดีเนี่ย แต่ถ้าผมติงอย่างเดียวคือ อยากขายไหมอยากขายแต่ผมติงอย่างเดียวคือฝนมันยังตกอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ผมยังยังเป็นห่วงอยู่ ก็อยากให้แต่ละส่วนเนี่ยลองดูพิจารณาของท่านเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือปุ๋ยยาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งคือดึงดอกได้ไหมดึงได้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนไม่ใช่ว่า อ๋อดึงดอกเออเอ้ยอ้นบอกให้ดึงดอกก็คือดึงดอกก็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 ถูกต้องครับ แต่ว่านิดนึงเรามาระวังนิดนึงเรื่องของเรื่องฝนเรื่องอะไรเพราะมันยังมีฝนอยู่นะครับ เพราะว่านี่ก็เข้ากันยาแล้ว เข้ากันยาแล้วนะครับ ยังไงก็พิจารณาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามช่วงเวลาของเขานะครับซีวิวเอยยูนิแพนแดงเอยเอ่อรวมถึงอาจจะเป็นตัวยูนิฟอร์สเคนะครับ ที่ช่วยในการกระทุ้งเพราะว่าปีนี้น่าจะหนาวนานนะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์สเคเนี่ยตอนนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งกิโลเลยไม่ใช่ห้าร้อยกรัมนะครับ เป็นถุงใหญ่เลยเขาทำเป็นถุงใหญ่เลย แล้วก็ตีคู่กับถุงแดงมาเลยครับเนี่ยตัวยูนิฟอร์สเคตัวนี้เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดูปุ๊บอ่าเห็นไหมฮะตัวนี้ก็แล้วรวมถึงตัวอ่านี่ด้วยใส่ไปด้วยใส่พร้อมกันไปเลยนะครับ ชุดชุดบำรุงทางใบเปิดตาดอกนะครับสั้นๆแค่นี้ครับสำหรับชุดเปิดตาดอกที่เริ่มใช้กันแล้วครับ ตอนนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดครับฝากด้วยครับสำหรับร้านขายปุ๋ยขายยารับใช้สังคมนะครับร้านอ้นเพื่อเกษตรครับ สวัสดีครับ